ครูบุญ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิป random นะคะ ครูบุญมาส่งพลังงานดีๆนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ไม่ได้มีหัวข้ออะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะส่งต่อเป็นพลังงานดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้พลังงานของไพ่เขาเล่าเรื่องบอกเล่า 90 นะคะ แล้วก็ครูบุญ อยากจะบอกว่านะคะ เราทุกคนนะคะ เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้นะคะเปลี่ยนได้ตั้งแต่แบบ พื้นฐานความคิดเลยนะคะ ไม่ต้องไปแบบลงอะไรลึกมากมาย แค่ความคิด เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนคำนี้จริงนะคะ ใครจะว่าเราแบบโลกสวยอะไรก็ตามนะคะ เราเลือกโลกของเราได้นะคะ ทุกคน มีโลกเป็นของตัวเอง เราอยากมีชีวิตที่ดีชีวิตที่โลกสวยมีความสุข happy นะคะ มองดูอะไรก็สวยงามไปหมดนะคะ ก็สร้างโลกด้วยตัวเอง ด้วยความคิดด้วยทัศนคติด้วยมุมมองของตัวเองนะคะ แล้วก็ครูบุญเนี่ยอยากจะส่งพลังงานดีๆให้นะคะ มากกว่าจะ ทำนายชะตาว่าชีวิตเราจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ toxic ดราม่านะคะ เพราะว่าครูบุญก็ไม่อยากส่งพลังงาน toxic ให้ แต่ว่าถ้า ไพ่มันออกมาเป็นแบบเชิง negative นิดนึงครูบุญก็จะสอดแทรกทัศนคติความคิดอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นด้วยการใช้ชีวิตการปฏิบัติธรรมของครูบุญโดยตรงนะคะ แล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็ การที่เราพิมพ์อะไร คอมเมนต์เนี่ยครูบุญนะคะไม่ toxic ไม่ดราม่ากับ ข้อความของท่านใดที่พิมพ์ส่งมาถึงครูบุญนะคะ แล้วก็ครูบุญไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้มี ความรู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วก็ว่าง่ายๆว่าหากคุณพิมพ์ ความไม่ดีนะคะ ความไม่ดีนี้มันเกิดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกเรานะคะ แล้วก็ส่งต่อมาเป็นความคิด ความคิดก็ส่งต่อมาเป็นการกระทำคำพูดนะคะ แล้วก็ สิ่งนี้ถ้าเราส่งไปให้กับบุคคลที่เขาไม่ได้ ยึดเขาไม่ได้มีใจที่ ติดกับเรื่องดราม่า toxic แล้วนะคะ มันจะสะท้อนกับเรา กลับมาเร็วมากนะคะ สิ่งนี้คนที่ ได้รับสิ่งนี้จากเราเนี่ยเขาคนนั้นเขาไม่มีผลอะไรกับชีวิตแล้วนะคะ แต่ตัวเรานี่แหละที่จะมีผลดังนั้นก็ ให้ตั้งสติก่อนพิมพ์นะคะ ทุกครั้งนะคะครูบุญก็อยากจะบอกอยากจะเตือนด้วยความรักด้วยความหวังดีนะคะ ไม่ได้มีเจตนาร้ายกับใครนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะสำหรับ แรนดอมนี้นะคะไพ่อยากจะบอก อะไร ไพ่อยากจะบอกอะไร Shadow Sky Mirror นะคะ and Energy หลักบางท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งนะคะเพิ่งผ่านสถานการณ์ที่ เสียใจมานะคะเพิ่งผ่านสถานการณ์ที่แบบมีการสูญเสีย ร้องไห้เสียใจมาแต่นะคะสถานการณ์นี้มันจบสิ้นไปแล้วนะคะเนื่องจากคุณอาจจะรู้สึกเสียใจมากพอแล้วนะคะคุณจึง หยุดนะคะหยุดการเสียใจทั้งหมดทั้งมวลนะคะแล้วก็หันกลับมามองที่ตัวเองนะคะหันกลับไปมองคนที่หน้ากระจกตัวเองนะคะว่ายังมีคนที่รักที่หวังดีกับคุณอยู่นะคะโดยเฉพาะตัวคุณเองนะคะแรนดอมนี้ สิ่งนี้มันจบไปแล้วแล้วก็กำลังเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่นี้นำพามาซึ่งแสงสว่างในชีวิตนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะได้พบเจอนะคะกลุ่มกัลยาณมิตรกลุ่มคนนะคะที่ดึงคุณเข้าสู่แสงสว่างในชีวิตนะคะสำหรับแรนดอมนี้ Queen Clearing นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นอะไรค่ะพลังงานนะคะแรนดอมนี้นะคะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลบๆ toxic ดราม่าการเสียใจการร้องไห้การสูญเสียสิ่งนี้นะคะมันกำลังจบไปแล้วนะคะคุณเคลียร์พลังงานลบๆนะคะเคลียร์ toxic energy ดราม่าในชีวิตทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ระหว่างการเคลียร์พลังงานนี้อยู่นะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณจะเคลียร์พลังงานตัวเองได้นะคะแล้วก็พลังงานนี้มันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะนำไปสู่แสงสว่างในชีวิตนะคะแรนดอมนี้ Compassion นะคะบางท่านเนี่ยหลังจากที่ผ่านนะคะผ่านสถานการณ์ย่ำแย่ในชีวิตความเสียใจความดราม่าความ toxic นะคะทำให้คุณเนี่ยได้เป้าหมายใหม่จุดประสงค์ใหม่ในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณนะคะมีกลับมามีอำนาจในตัวเองมากขึ้นนะคะ กลับมาโฟกัสในตัวเองบางท่านเนี่ยก็ใช้ธรรมชาติเยียวยาหรือธรรมะนะคะ ในการเยียวยาความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ แล้วก็พลังงานการเยียวยานี้ของคุณนะคะ ไม่ใช่แค่เยียวยาตัวเอง แต่สามารถนำไปเยียวยาผู้อื่นได้ด้วยนะคะ แรนดอมบางท่านเนี่ยอาจจะสามารถรักษาผู้คนได้นะคะ อาจจะเป็นแพทย์หมอพยาบาลนักบำบัดนะคะ หรือแบบนัก healing healer นะคะ คนแรนดอมนี้หรือบางท่านเนี่ยยังไม่ใช่ก็หากคุณนะคะ สามารถบำบัดเยียวยานะคะ healing ตัวเองได้คุณนะคะ ความสามารถนี้สามารถต่อยอดเป็นความสามารถพิเศษในการไป healing บำบัดเยียวยาผู้อื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ชีวิตคุณเนี่ย จะรู้สึกแบบ challenge มากขึ้นนะคะ ชีวิตคุณเนี่ยจะได้แบบ ผจญภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นแบบความสามารถที่ มันท้าทายคุณนะคะ คนกองนี้ คนแรนดอมนี้นะคะ คุณจะได้แบบ วางแผนชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนผู้หญิงคนนี้ที่กำลังคิดว่าจะวางหมากรุกยังไงนะคะ จะ เล่นหมากรุกต่อยังไงนะคะ หรือแบบว่าจะวางแผนชีวิตจะก้าวต่อไปยังไงนะคะสำหรับแรนดอมนี้ Mirror ไพ่ Mirror นะคะ ไพ่กระจกออกมา 2 ใบแล้ว แรนดอมนี้นะคะครูบุญมองว่าคุณเนี่ยมีการ transformer ตัวเอง มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่ค้นพบใครอีกคนในกระจกของตัวเองนะคะ คุณหันกลับมารักเขานะคะ ให้เกียรติเขาเคารพเขานะคะ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่อาจจะ ผิวสีคล้ำนะคะ หรือผมอาจจะ หยักโศกนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ดูสวยนะคะ คือคุณลุกขึ้นมามั่นใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็น คุณสวยมาจากภายในนะคะสำหรับแรนดอมนี้ไม่ว่าภายนอกเนี่ย มาตรฐานสังคมจะตัดสินคุณอย่างไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเองมั่นใจมาจากภายในของตัวเองนะคะ คุณจะรู้สึก เคารพตัวเองมากขึ้นนะคะสำหรับแรนดอมนี้ และนะคะ Recluse อาจจะมีใครบางคนนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ เสียใจ toxic ดราม่าหรือนะตอนนี้แต่นะคะหลังจากนี้ไปจะมีใครคนหนึ่งนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เขายื่นมือเข้ามาเพื่อ หนึ่งเลยเขาอาจจะให้พลังงานการเยียวยากับคุณก็ได้นะคะ ให้พลังงานการคิดดีคิดบวกนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ถ้าคุณนะคะยื่นมือไปหาเขานะคะ เขาก็จะสามารถช่วยคุณได้ แต่หากคุณไม่ยื่นมือไป รับความช่วยเหลือจากเขาแน่นอนค่ะไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ถ้าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสไว้ว่า เราไม่สามารถช่วยเหลือได้ทุกคนหากบุคคลคนนั้น ไม่ได้มีบุญวาสนา บุญกรรมนะคะสัมพันธ์กันนะคะหรือแม้แต่ กฎของแรงดึงดูดกฎของธรรมชาตินะคะหากเรานะคะไม่ ยื่นมือไปรับความช่วยเหลือนะคะหรือไม่มีการร้องขอนะคะเราก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือนั้นนะคะแล้วก็ครูบุญนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะที่ในหนังสือนะคะมีการเล่าต่อกันมาว่าการที่ขอร้องให้พระเจ้าช่วยนะคะแล้วนะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งบ้านน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมจนแบบ น้ำท่วมครั้งแรกเขาก็เอาแต่สวดมนต์ร้องขอให้พระเจ้ามาช่วยก็มีเครื่องบินนะคะบินมาวนมารับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ไปเขาจะรอพระเจ้ามาช่วยครั้งที่สองบ้านก็น้ำท่วมระดับที่สองอีกก็มีเครื่องบินนะคะวนมารับเขาอีกเขาก็บอกว่า ไม่เขาจะรอพระเจ้ามาช่วยจนครั้งที่สามนะคะน้ำท่วมจนจะมิดบ้านนะคะ มีฮอมารับเขาอีกเขาก็บอกว่าไม่เขาจะรอพระเจ้ามาช่วยจนในที่สุดเขาก็เลยต้องเสียชีวิตจากน้ำท่วมแล้วก็ไปพบพระเจ้านะคะแล้วเขาก็ต่อว่าต่อขานพระเจ้าว่าทำไมถึงไม่ช่วยเขาพระเจ้าเลยบอกว่าเราช่วยเจ้าตั้ง3ครั้งแต่เจ้าไม่รับความช่วยเหลือนั่นเองนะคะที่ครูวุ้นอยากจะ บอกนะคะ Release นะคะปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยหนึ่งเลยนะคะหน้าไพ่นี้เป็นรูปนกลักษณะของนกคือมีปีกบินนะคะแล้วก็เขาสามารถบินไปแบบ ทั่วฟ้านะคะทั่วท้องฟ้าเขาจะบินไปไหนก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ของนกคือความอิสระดังนั้นนะคะ Release ค่ะการปลดปล่อยพลังงานลบๆในใจของตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระโบยบินเหมือนนกในท้องฟ้านี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณนะคะเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขนะคะมีความสุขโดยที่ไม่ขึ้นอยู่ขึ้นตรงกับใครชีวิตคุณจะ เป็นอย่างไรคะแรนดอมนี้ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรคะแรนดอมนี้ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรคะต่อจากนี้นะคะ อัศวินดาบชีวิตคุณต่อจากนี้จะเป็นชีวิตที่ adventure สนุกสนานท้าทายนะคะ แบบชีวิตคือการเดินทางเลยนะคะ แล้วก็คนกองนี้หลังจากที่คุณนะคะแบบผจญภัยกับชีวิตนะคะ ชีวิตคุณจะได้พบความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ การงานนะคะ บางท่านเนี่ย ถ้าเลือกที่จะอาจจะ move on โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติ สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ อัศวินเหรียญ3ถ้วยเลยนะคะ จะพบความสุขนะคะ ได้เฉลิมฉลอง ได้พบกลุ่มเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ ที่แบบมีไลฟ์สไตล์ มีความชอบเดียวกันนะคะ หรือคุณอาจจะเจอกลุ่มคนที่ ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันแต่เขายอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ว่าง่ายๆว่าคุณจะได้ไปอยู่ในจุดที่คุณแบบมีความสุขได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ 3เหรียญ ความโชคดีในเรื่องของการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ท่านใดที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีโอกาสจะได้พบกับ partner หุ้นส่วนนะคะ มาร่วมลงทุนแล้วก็มาสนับสนุนการงานธุรกิจนี้ของคุณนะคะ ใครที่ทำงานอิสระนะคะ ก็เปรียบเหมือนการที่คุณจะได้ก่อร่างสร้างตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งนี้มันค่อยๆเติบโตเป็นความมั่นคงให้กับคุณนะคะ Temperance ชีวิตคุณความโดยเฉพาะความรู้สึกนะคะ คุณจะได้รับการเยียวยานะคะ คุณจะได้รับการบำบัดนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเจออะไรมาก็แล้วแต่ คุณจะกลับมาแบบรักษาแผลใจตัวเอง แผลใจคุณได้รับการรักษานะคะ และสุดท้ายปิดจบสวยงามตามท้องเรื่อง The World คือที่สุดแล้วนะคะ ไพ่ The World เนี่ยเป็นลักษณะของไพ่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบในตัวเอง ค่อนข้าง complete ในชีวิตค่ะ เป็นคนในลักษณะที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าชีวิตเขาจะไปเจออะไรมาก็แล้วแต่นะคะ ไปประสบพบเจอดราม่า toxic ความเครียดความกังวลใจ แต่สิ่งนี้มาเพื่อให้คุณกลายเป็น The World กลายเป็นคนที่หนึ่งนะคะ มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองค่ะ ครูบุญต้องขอย้ำคำว่าในตัวเอง หรือคำว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ได้เอามาตรฐานของสังคม มาจัดตัวเองนะคะ ว่าง่ายๆว่าอยากจะเป็นอะไรก็เป็นนะคะ โดยที่ก็ไม่ได้เบียดเบียนและเดือดร้อนใครด้วยนะคะ แล้วก็ The World เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างมีโลก ส่วนตัวมีโลกเป็นของตัวเอง หรือว่าง่ายๆว่าสร้างโลกด้วยตัวเองนะคะ อยากจะให้โลกนี้มันเป็นแบบไหนก็ เปลี่ยนมุมมองความคิดทัศนคติของตัวเองนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ย ที่อยากจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติ ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วก็ค่อนข้างมีความสุขด้วยนะคะ The World เนี่ย เป็นความสุขที่สุดแล้วเป็นความสุขที่ไม่ว่าคุณจะรวยหรือไม่รวยก็ตามนะคะ The World เป็นลักษณะของบุคคลที่เขาได้ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ตัวเองอยากเป็นนะคะไพ่ The World นะคะ พลังงานค่อนข้าง ดีมากนะคะ ขอบทสรุปอีกสักหนึ่งใบนะคะ ขอบทสรุป อีกสักหนึ่งใบของแรนดอมนี้นะคะ ขอบทสรุป อีกใบนะคะ พลังงาน แรนดอมนี้บทสรุปค่ะ The Chariot เลยนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับใครที่อยากโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในการเดินทางนะคะ หรือแบบอยากโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็ The Chariot เป็นลักษณะของคนที่จิตใจหนักแน่น เข้มแข็ง อดทน มุมานะ เด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่ชีวิตเขาเนี่ยคือการเดินทางรักการผจญภัยนะคะ แล้วก็ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคปัญหาใดๆเลยก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะคะ เจ็ดดาบนี้หลังจากที่คุณหันหลังให้กับ ความ toxic ความดราม่าการโกหกหลอกลวงในชีวิต การไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ที่มันทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้ว สี่ไม้นะคะ สิ่งนี้เมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจ ปลดปล่อยพลังงานลบพลังงานเศร้าพลังงานเครียดนะคะ แล้ว เริ่มต้นใหม่กับชีวิตเดินต่อกับชีวิต move on นะคะสี่ไม้คือคนที่มีความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความรู้สึกจิตใจนะคะ ฐานะการงานการเงินหรือแม้แต่การได้ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ ท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกดี รู้สึกใช่ รู้สึกว่าได้รับพลังงานบวกๆไป ครูบุญก็ฝากกดถูกใจกดติดตามค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ